สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับและในวันนี้ก็อยู่กับผม Emboss HPK นะครับผม และในวันนี้เราก็จะมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ orangecraft KitPvP เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหนครับ เราจะมา PVP กันเหมือนเดิมนะครับ โอเค มา PVP ไม่มีเซิร์ฟเวอร์อะไรให้เล่นนะครับผม HG ก็เบื่อแล้วครับผม ก็เจอโปรนะครับผม โปรโคตรเยอะเลยครับเซิร์ฟเวอร์ KitPvP ข้อเสียคือโปรโคตรเยอะเลยครับ แล้วพวก staff อะไรอย่างงี้เขาก็ไม่ทำหน้าที่ด้วยครับผม โอเคครับผมก็ได้โดนโปรฆ่าไปแล้วนะครับผม โปรมันเกรียนเกินนะครับ โปรมันหัวเกรียนเดี๋ยวลองทับ KR นะครับ เห็นไหมครับผมจะทำไม่ถึง 290 นะครับ คิวนะครับ จะต้อง 290 นะครับผม ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละ ผมเล่น2เซิร์ฟคือ KitPvP 1 กับ KitPvP 2 ครับผม แล้วเราก็เจอคนย่องครับ เขาก็บุกเข้ามาโจมตีผมนะครับ เอามุมมอง1มาเล่นนี่แหละคนจะได้ดูกันขนาดขนาดหน่อย มุมมอง2ให้เอาไว้ทำหลับท้าคนอื่นนะครับ นี่ทำเพื่อผู้ชมนะครับ ตายแพ้แค่ไหนไม่สนครับ เอาแค่ให้คลิปออกมาดีก็พอครับ ให้ผู้ชมภูมิใจครับผม โอ้ยทำไมตีไกลจังแหม่ม โปรนะครับผม ผมต้องวิ่งหนีเขานะครับ วิ่งหนีไม่ทันครับผม เห็นไหมครับ เมื่อกี้ประมาณ 6-7 บล็อกนะครับผม แล้วโปรนะครับเขาจะตีไกลประมาณ 9 บล็อกนะครับผม ประมาณ 8-9 บล็อกประมาณนั้นนะครับ นี่คือโปรนะครับ เพราะว่าผมไป เรียนรู้วิธีการตีจากคนคนหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่เครดิตเขาข้างล่างครับ เพราะว่าผมไม่ได้พูดอะไรมากครับ ผมก็แค่บอกว่าโปรตี 9-8 บล็อกนะครับ นี่คือโปรครับผม ผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับไอ้โปรคนนั้นเลย โอ้โห แบนครับ แบนครับ มิสเตอร์ LB ซ่า PVP ครับ เป็น VIP แล้วก็โปรด้วยครับผม ยังโหดเลยครับ ขนาดเป็น VIP ก็ยังโปรอีก ไม่มีฝีมือเลย อย่าให้หัวร้อน อย่าให้หัวร้อน ตายไปซะเถอะไอ้โปร เลือดน้อยเลยดิ วายแอปเปิลทองก็ไม่กิน อย่าฆ่าฉัน เจส โปรครับ ผมขอพิมพ์กันครับว่า โปรกากครับ ไม่มีฝีมือครับ ส่วนใหญ่พวกโปรเขาก็จะไม่มีฝีมือ ไม่มีฝีมือครับ เล่นเองไม่เป็นครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ใครดูคลิปผมครับ กรุณาอย่าโปรให้ผมเห็นนะครับ โอ้ sorry ครับเซิร์ฟเวอร์ restart ครับ ผมก็ต้องเขียน password ใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร login นะครับ เดี๋ยวเราตัดกันมาดูตอนนี้ผมเขียน password เสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เราก็กลับกันมาต่อกันเลยนะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ KitPvP หลังจากผมเขียน password นะครับ ถ้าผมเขียนให้ผู้ชมดูเดี๋ยวคนดูครับ เอารหัสผมไปเล่นนะครับ โอ้พวกโปรนี่กากนะครับผมไม่มีฝีมือ เอาแต่โปรครับไม่เล่นกันเองครับเซิร์ฟเวอร์นี้ ชื่อคลิปผมคิดออกแล้ว ด่าโปรนะครับ ชื่อคลิปนะครับ KitPvP 2โปรเยอะนะครับ พวก staff อะไรเงี้ยเขาไม่ทำงานครับเขาไม่ยอมทำงานครับแอดมินก็ไม่ยอมทำงานครับเอาแต่ปล่อยให้โปรโคตรเยอะไอ้นี่ก็โปรครับ วิ่งเร็วครับ สังเกตดูดีๆครับ แล้วไอ้นี่ก็จะมาฆ่าผมครับ ผมก็จะฆ่าคนนี้ครับ Holy shit เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ตายซะเถอะทำไมไม่ใส่ชุดเกราะเพชรมาดีๆ นี่ครับโปรก็อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับเนี่ยนี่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 โอ้โห โห ถ้าเลือดเต็มนะ มือผมไวกว่าโปรครับ โปรแค่วิ่งเร็วเฉยแต่มือผมไวครับผม โอเค โปรเยอะครับผมเกลียดพวกโปรครับ เล่นเองไม่เป็นครับ ชอบโปรครับไอ้พวกคนไม่มีฝีมือนะครับ โปรครับ ชื่อคลิปนะครับ ด่าโปรครับ เนี่ยครับ เนี่ย คนอื่นเขาอุตส่าห์มาเล่นนะครับ นั่งเสียเวลามาเล่นครับ ต้องโดนโปรฆ่านะครับ ต้องเอาจริงนะ นี่ครับ เนี่ย ชื่อคลิปบอกเลยคิด PVP นะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ยอมทำงานนะครับ ด่าโปรครับผม โปรเยอะมากครับ เนี่ย ไอพี่ผมถ่ายไปเนี่ย ถ้าพวกไอ VIP staff มาดูเนี่ย แบนด้วย คนมันหัวร้อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โปรเยอะเนี่ย เนี่ยครับ ตั้งแต่เข้ามาเล่นนะ ผมไม่ค่อยเห็นพวก staff แอดมินเข้ามาเล่นนะครับ เห็นแค่บางทีครับ เมื่อวานไม่เห็นครับ ประมาณ 3 วันที่แล้วครับที่ผมเห็นเขาล่ะครั้งสุดท้ายครับเขาไม่ค่อยเข้ามานะครับ เนี่ยครับโปรเยอะนะครับ ผมเกลียดนะครับ โปรเยอะไม่ยอมทำงานนะครับ เนี่ยไอ้เจสซี่เนี่ย แล้วเขาก็มา last shot ผมแล้วเขาก็วิ่งหนีครับ แล้วเขาก็จะมาฆ่าผมครับ แล้วผมก็โดนลุมครับ3 คนครับ นี่นะครับเขาคือวิธีการเกรียนครับ ผมหัวร้อนครับผม พวกโปรเยอะนะครับ ไม่มีฝีมือครับโปรครับบอกเลยไอ้พวกสอนไอ้พวก YouTube สอนคนอื่นโปรก็ไปสอนหาอะไร ถ้าไม่สอนเขาก็ไม่โปรหรอก ไอ้พวกนี้นี่ อยากได้วิวอะไรไอ้หาลาบ บินกันหมดเลยครับ บินครับผม เดี๋ยวเหอะ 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 ถ้าพวก staff แอดมินนะแกนะ พวกบินได้วิ่งเร็วนี่โอ้โห นี่ครับถ้าเป็นพวก staff ครับโปรดเข้ามาดูคลิปผมแล้วดูชื่อดีๆนะครับแล้วฝากแบนด้วย เนี่ย นี่ครับผมไม่ได้เป็น VIP อะไรเลยนะครับผมเป็นคนเล่นธรรมดาครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ครับดูชื่อไว้ครับ ดูชื่อไว้ดูชื่อไว้ ใครที่สนิทกับพวก VIP อ่ะแบนด้วย เนี่ยดูครับบินครับเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับแบนกันเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแฮกกันทั้งเซิร์ฟครับแล้วผมแฮกไม่ได้ครับผมใช้ iPad เล่นครับ iPad แฮกไม่ได้ครับ เนี่ยครับผมก็จะโดน เนี่ย IP คุงเนี่ย มา เอาไงเอาไงพีคุงถ้าเลือดเต็มนะน่าจะชนะเนี่ย โดนอึดหลังเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นอีก2ตานะครับก็คือถ้าผมตาย2ครั้งนี่น่าจะตายเร็วอยู่ครับ ผมจะปิดคลิปทันทีครับหัวร้อนครับผม นะฝากด้วยนะไอ้พวก VIP staff นี่ไม่ยอมมาทำงานเลย นะแอดมินเนี่ย ไม่ทำงานเลยทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ วิ่งเร็วกับ The Flash เลย ไอ้พวก pussy ถ้าพวกแอดมินมาครับฝากแบนด้วยครับผม ถ้าแบนครับไม่ให้พวกโปรครับแบบว่าทำโปรแกรมจับโปรครับ Xmod อะไรอย่างนี้โปรไม่ได้ครับ ที่ผมรู้เขาว่ามันแอปอะไรบ้างครับเพราะว่าผมดูพวก YouTube มานะครับผมดูมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าสอนโปรสอนโปรนะครับ คนแถวนี้แหละสอนโปรเนี่ย เยอะเนี่ยคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เก่งๆเนี่ยเขาก็สอนโปรกัน เมื่อก่อนเขาสอนกันเมื่อก่อนเขาสอนโปรกันนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็อยากรู้เรื่องโปรครับ เขาก็เลยจะสอนเพื่อเอาวิวครับ รู้ไหมเนี่ยว่าตัวเองสอนโปรเนี่ยแล้วเขาเอามาแบนเซิร์ฟเวอร์กันเนี่ยหัวร้อนเลยเนี่ย เนี่ยครับแล้วก็มีเด็กคนนึงนะครับที่เขาชื่อฟิลคุงนะครับเขาบอกว่าไม่ฟิลคุงครับไม่ใช่ ฟิลลี่คุงครับฟิลคุงนะครับเขาบอกว่า ถ้าเจอคนแบนก็แบนเอ้ยถ้าเจอคนโปรก็โปรกลับสิเนี่ยครับเขาเป็น ความคิดของเด็กสมัยนี้ครับ โอเคนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับถ้าคุณกดแชร์มากกว่ากดไลค์กด Subscribe นะครับ ผมจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับกดแชร์คลิปของผมนะครับให้กับ Facebook อะไรพวกนี้ครับ กดแชร์คลิปของผมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับถ้า200 sub นะครับ50 ทรูครับ300 sub ครับ150 ทรูครับ 1,000 sub ครับ500 ทรูครับ 2,000 sub 1,000 ทรูครับทรูจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง 1,000 ทรูนะครับเราก็จะหยุดการทรูตรงนั้นแล้วเราก็จะมาแจกของแทนนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผม EmbossHPK นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืม นะใครเจอโปรครับฟ้องด้วยนะฟ้องอะไรอย่างนี้นะ โอเคครับสวัสดีครับผม